Nên là cái chế là cái tóc quăn quăn để hỏng nó đẹp nó dẻo.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวัน หยุดนะคะก็เลย ให้ พาแม่บ้านฝรั่งนะคะ มาตัดบ๊อบเทค่ะ ดูจากหนังหน้าแล้วคือแบบสวย เพราะว่าผมนางเสียเหี้ยแตกปลายมากก็เลยพานางมาเล็มปลายเบาๆนะคะ โดยช่างนิดของเรา สวัสดีค่ะช่างนิดค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ดูจากหนังหน้าและปลายดั้งแล้วนะคะ เราสามารถรู้ได้ว่า บ๊อบเทเหมาะกับหนังหน้าอ้วนๆของนางมากดูสิคะ สวย สวยมาก คิดว่ายังไงคะทรงนี้ กลับบ้านไปสามีจะจำได้ไหมคะ
ฮะ
กลับบ้านไปสามีจะจำได้ปะคะ
ลืม
ลืมไปเลยใช่ไหมคะ เอเดีย เอยาอยู่ไหนลูก มาร์กิส
ฉันบอกไอ้เรื่องขำให้เธอฟังนะ
อะไร
ท่านมีผู้หญิงมันจะมีเพื่อนท่านคนหนึ่งอะผมมันยาวเท่ากับเธอนี่แหละเท่านี้เท่านี้นะ
หรอ
มันยาวเท่าหลังเลยนะ แล้วมา